เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวสายฮาสุดอบอุ่นค่ะสำหรับคู่สามีภรรยาแจ๊สแจงค่ะ โดยก่อนหน้านี้ตลกรักครอบครัวอย่างแจ๊ส ชวนชื่นค่ะทำงานเก็บหอมรอมริบด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจนกระทั่งล่าสุดค่ะได้เวลาให้รางวัลชีวิตกับตัวเองค่ะ งานนี้เจ้าตัวได้ถอยรถหรูป้ายแดงเบนซ์ จี สี่ศูนย์ศูนย์ ดี ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่ารถรุ่นนี้ราคาแพงหลักสิบล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ค่ะได้เข้าไปรับรถที่โชว์รูมเป็นที่เรียบร้อย ด้านแจงภรรยาค่ะก็ได้โพสต์ข้อความว่าเลิกงามยามดีขอบคุณพี่ม่อนนะคะ ดูแลดีมากจัดให้แจ่มๆจริงๆ เริ่มรับงานแล้วนะคะ คันนี้คือน้ำพักน้ำแรงจริงๆ หลังโพสต์ค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก แถมยังแอบส่องเลขทะเบียนรถไว้ตามเสี่ยงโชคในงวดถัดไปอีกด้วยค่ะ